Get strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ในบรรดาเทพศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนิยมบูชาและให้ความเคารพมาก พญาครุฑนั้นเป็นเทพที่มีความผูกพันกับคนไทยมาอย่างยาวนาน เพราะครุฑนั้นมีอยู่ในทุกที่ที่เป็นสถานที่ราชการ เพราะเราถือว่าพระมหากษัตริย์คือสมมุติเทพดั่งพระนารายณ์ ส่วนข้าราชการคือคนของพระมหากษัตริย์ เช่นเดียวกับครุฑที่เป็นพาหนะของพระนารายณ์ และวันนี้ครับเราจะไปไขข้อสงสัยกันว่าทำไมพระนารายณ์จึงทรงครุฑครับ สาเหตุที่พระนารายณ์ทรงครุฑนั้นตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่งพญาครุฑได้ไปขโมยน้ำอมฤตจากสวรรค์ไปดื่ม แต่เนื่องจากน้ำอมฤตนั้นมีกฎว่าจะมีไว้เฉพาะเทพเทวดาเท่านั้นที่สามารถจะดื่มน้ำอมฤตได้ เมื่อพระอินทร์ทรงทราบข่าวจึงตามไปขัดขวางและแย่งชิงน้ำอมฤตกลับคืนมา แต่ปรากฏว่าพระอินทร์ไม่สามารถปราบพญาครุฑได้ เนื่องจากพญาครุฑนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงและมีฤทธิเดชที่มากเหลือเกิน ทำให้พระอินทร์ต้องไปขอร้องให้พระนารายณ์ลงมาปราบ เมื่อพระนารายณ์ทรงทราบจึงเหาะไปหาพญาครุฑเพื่อปราบพญาครุฑ ทั้งสองได้เข้าห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย วันแล้ววันเล่าก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ทั้งสองนั้นผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบ จนกระทั่งผ่านไปเจ็ดวันเจ็ดคืน เรี่ยวแรงของทั้งพระนารายณ์และพญาครุฑนั้นเริ่มอ่อนลง ทั้งสองจึงทำข้อตกลงร่วมกันเพื่อเป็นพันธมิตร โดยมีข้อตกลงกันว่า เมื่อพระนารายณ์อยู่ที่ไหน พญาครุฑจะต้องอยู่สูงกว่า แต่เมื่อพระนารายณ์จะเสด็จไปไหน พญาครุฑจะต้องเป็นยานพาหนะ เพื่อพาพระนารายณ์ไปยังสถานที่ต่างๆ เมื่อทั้งสองมีข้อตกลงร่วมกันแล้ว ทำให้พระนารายณ์ทรงครุฑนั้นทรงอิทธิฤทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเทพ เทวดา ฤาษี ยักษ์ รากษส หรืออสูรใดๆ ก็ไม่สามารถที่จะต่อกรร่วมได้ สำหรับการบูชาพระนารายณ์ทรงครุฑนั้น พระนารายณ์ทรงครุฑจะมีพุทธคุณสูง หนุนดวง เสริมดวง เพราะเป็นรูปจำลองของเทพเจ้าสูงสุด และยังมีคุณในด้านการมหาปราบ ปราบสิ่งเลวร้าย ขจัดทำลายอุปสรรคขวากหนาม เคราะห์กรรมที่อุดตัน ความเจริญก้าวหน้าของชีวิตก็จะถูกทำลายลง รับราชการก็จะทำให้เจริญก้าวหน้า สามารถเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีบ้าน มีที่อาศัยหรือว่ามีร้านค้ามีบริษัท อยู่ในสถานที่ที่อับ ทางตัน ทางสามแพร่ง อยู่ไปไม่เจริญก้าวหน้า พญาครุฑหรือพระนารายณ์ทรงครุฑก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ การค้าขายไม่สำเร็จไม่เจริญรุ่งเรือง กิจการมีแต่ทรงกับทรุด ถูกคุณไสย ถูกคนทำของใส่ มีอาการซึมเศร้า คลุ้มคลั่งบ้าง หรือพวกที่ต้องธรณีสาร ทำงานไม่ค่อยประสบความสำเร็จ การงานไม่เจริญก้าวหน้า สามารถใช้พระนารายณ์ทรงครุฑ หรือว่าใช้การบูชาครุฑ ก็สามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกันครับ หรือพวกที่ชอบบนบานศาลกล่าว บนไปแล้วลืมแก้ แก้ไม่หมด แก้ไม่ถูก จำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้าง หรือมีกรรมหนักที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต สร้างไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว หรือว่ารู้ตัวก็ดี ทำให้เกิดผลเป็นทุกข์ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ทำมาหากินติดขัด จะทำให้ดีขึ้น ถ้าหากว่าท่านนั้นบูชาพระนารายณ์ทรงครุฑ เรียกได้ว่าสามารถแก้ไขจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ซึ่งการบูชาพระนารายณ์ทรงครุฑนั้น สามารถที่จะแก้ได้แบบครอบจักรวาล เพื่อทำลายอาถรรพ์และสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระนารายณ์ทรงครุฑ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิปที่ผมได้แนบไว้ หรือท่านมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยสอบถามปรึกษากับเรา ท่านนั้นสามารถที่จะทำได้โดยการติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ